สวัสดีนะคะสำหรับท่านที่ชอบศึกษาในด้านของฮวงจุ้ยค่ะ วันนี้ซินแซนะคะมีเรื่องจะมาบอกนะคะว่าข้อนี้นะคะเป็นข้อถกเถียงกันหลายสำนักมากมายเลยนะคะว่าปานพลังมังกรของบ้านนะคะหรือประตูมังกรของบ้านจะอยู่ทิศทางใดนะคะ เดี๋ยวซินแซจะมาไขความลับตรงนี้นะคะ เวลาเราพิจารณานะคะไม่ว่าจะเป็นชัยภูมินะคะภาษาจีนกลางเราเรียกว่าหลวนโถฟงสุยนะคะเวลาเราพิจารณาชัยภูมินั้นนะคะหรือลักษณะภูมิสถาปัตย์ทางฮวงจุ้ยนะคะเราจะพิจารณาหันหน้าออกจากบ้านเสมอนะคะเราพิจารณาอันนี้ตามหลักการนะคะของภูมิศาสตร์ของประเทศจีนบวกกับระบบดาราศาสตร์ให้สอดคล้องกับผังยันเตานะคะหรือเรียกว่าหล่อซูนะคะทางด้านหน้าของอาคารบ้านเรือนนะคะหรือตัวบ้านเรานะคะเราเรียกว่าตำแหน่งหงส์นภาเป็นตำแหน่งของดาวอังคารเรียกว่าทิศใต้ค่ะตามตำแหน่งของด้านหลังนะคะเราเรียกว่าตำแหน่งของเฉียนอู่นะคะก็คือตำแหน่งของเต่าดำนะคะส่วนตำแหน่งด้านหน้าเราเรียกว่าจูเช่นะคะหรือเรียกว่าหงส์นภาไฟด้านหลังของบ้านเราเรียกว่าเต่าดำนะคะหรือเรียกว่าเฉียนอู่ค่ะส่วนทางด้านขวานะคะส่วนทางด้านขวานะคะด้านขวามือของเราเวลาเราหันหน้าออกจากบ้านตำแหน่งตรงนี้เรียกว่าตำแหน่งเสือขาวเรียกว่า ปายหูนะคะส่วนทางด้านซ้ายเมื่อหันหน้าออกจากบ้านนะคะเราเรียกว่าตำแหน่งชิงหลงนะคะหรือเรียกว่ามังกรเขียวทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะเพราะเราพิจารณาจากตำแหน่งเบญจดาราสอดคล้องกับภูมิประเทศค่ะดังนั้นนะคะการพยากรณ์ทางด้านฮวงจุ้ยนะคะหรือดาราศาสตร์จีนนะหรือตัวปาจื้อก็ดีนะคะหรือแม้แต่วิชาขั้นสูงที่มีมาแต่โบราณก็คือวิชาฉีเหมินตุ้นเจียเนี่ยเราก็ได้มีการใช้นะคะระบบดาราศาสตร์ทั้ง5นะคะในการพยากรณ์นะคะด้านหน้าของบ้านเป็นตำแหน่งของดาวอังคารนะคะเป็นตำแหน่งชิงหลงหรือตำแหน่งหงส์นภาไฟตำแหน่งด้านหลังของบ้านเป็นตำแหน่งของดาวพุธนะคะเป็นดาวธาตุน้ำนะคะเราเรียกตำแหน่งดาวซุยชิงนะคะส่วนตำแหน่งทางด้านขวาของบ้านเมื่อหันหน้าออกเป็นตำแหน่งของดาวไท่ไปนะคะเป็นดาวเสือขาวหรือว่าดาวไปหูส่วนตำแหน่งที่หันหน้าออกนะคะเรา ส่วนตำแหน่งด้านซ้ายของบ้านเราเรียกว่าตำแหน่งชิงหลงหรือมังกรเขียวนะคะเป็นตำแหน่งของดาวพฤหัสบดีหรือเรียกว่าดาวชิงสวยดาวชิงสวยหรือ อีกนัยยะหนึ่งก็คือดาวไทสวยนั่นเองนี่คือเกร็ดความรู้ง่ายๆนะคะเวลาเราพิจารณาโต๊ะทำงานพิจารณาบ้านพิจารณาสุสานพิจารณาตึกค่ะทำไมถึงให้ประตูรั้วใหญ่นะคะเราเรียกว่าต้าเหมินนะคะจึงเปิดทางซ้ายหรือประตูบ้านประตูรั้วเนี่ยต้องเปิดทางซ้ายเสมอเพื่อต้องการให้ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวแห่งเทวราชาบนท้องฟ้านะคะในหมู่ดาวนพเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดเกิดการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะนี่คือหลักการแห่งเหตุผลนะคะเพราะดาวใหญ่เคลื่อนที่ดาวหมู่น้อยย่อมเคลื่อนที่ตามดังนั้นเนี่ยเราจึง นิยมนะให้เปิดประตูทางซ้าย ทางซ้ายของบ้านมีการเคลื่อนที่ตามหลักดาราศาสตร์สอดคล้องกับผังหลอสูและก็ทฤษฎีทางฮวงจุ้ย นี่คือความรู้ที่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นเวลาเราพิจารณาก็พิจารณาตามนี้อ่ะโอเค ถ้าใครสนใจจะวิเคราะห์โหงวเฮ้งฮวงจุ้ยปาจื่อหรือจะปรึกษานะคะ ก็ตามที่คุณเห็นภาพรายละเอียดสามารถติดต่อได้ที่ เฮงสวยรวยปังทุกช่องทางไม่ว่าช่องทางใดนะคะ แล้วก็ติดต่อมายังส่วนตัวที่ @dongfang31 ซินแสแนะนำและก็ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ และก็ใครที่ติดตามฝาก subscribe นะคะเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งทุกช่องทาง คุณจะได้รับความรู้อย่างมีเหตุมีผลที่ถูกต้องและเข้าใจง่ายอย่างแน่นอนไม่งงค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ